มึงโทรมา
อืม
ลูกมึงยังโทรมา
อืม
หมอบอกว่ามึงติดเชื้อในกระแสเลือดนั่นน่ะอันตรายนะเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นบอกว่า
อืม บอกมึงอะ
บอกกูตะกี้นี่ เนี่ยเพิ่นเจาะมันมันอันเพิ่นว่ามันเจาะเออเพิ่นเจาะน่ะ อันเดี๋ยวมันบอกว่าเพิ่นเจาะเออ เจาะแล้วมีหยังออกมาของ
อืม
พอเสียมันจะบวมเหรอมันบวมลงหลุมบ่
มึงมัน
มันบวมไปใหญ่มันพอเดี๋ยวที่มึงไปไหนมาพ่อง
ไปไหนไปไหนลูก
มันอยู่ยังหมอออกกับ เราเบอร์โทรอันอย่างนี้เบอร์โทรมึงโทรศัพท์มึงมาตัวกัน
มึงมา
น่ะมันซื้อให้หยาซื้อมันเสียงตังนะกูว่า รอบได้ก็รอบนั่นกูไม่หันสนใจเลยโทรศัพท์อ่ะ แล้วหมอเป็นว่าไปจะเด็ดเสียเตียวที่ก็เปลี่ยนเตียวก่อน จะออกจะได้ที่นี่ ตัด ได้ ออกได้อยู่ก็บะ
อืม
อืม
เคยอยู่ข้าม รักษาอยู่มา
อันนี้เอาตังค์ให้เป็นซื้อหรือว่าเป็นซื้อ
อืม
เป็นเฮ้ นี่เป็นเวทเป็นเนี่ยเป็นซื้อเซเว่นนะเนี่ย
มาแจกก้าม
แป้งนะเนี่ย
คุณแจกมั้ง
แจกเอาบะ ของที่อื่นจะไปแจก แป้งเนี่ย ตามภาษาสามสิบ
ขนมเนาะคุณแจกมั้ง
มันเป็นอันนี้ ข้าวเหนียวลาบแซ่บเนี่ย เวทมาเรียบร้อย เอาซองยามาตุยเหรอ เนาะ นี่นี่มีของ
อืมอืมอย่างนั้น
ไหนนี่ โอเคกูเอายามาให้คำอย่างนั้นน่ะ
อืม
เดี๋ยวไปเอารถเสียงมาหลอก รถแก๊บนี้ที่จอดรถ
มามามังอ่ะ
นี้ที่จอดนะเอารถเข้าจอด
สารอะไร
เดี๋ยวก็ไปเอายาก่อน
เนี่ย
มันอยู่ในห้างนะยามึง
โทรไป โทร อยู่หน้าทีวี
เอามาตั้งถุงเลยกะ
มาถึงก็กดลง
อันเด่มพุ่งบ้านไม่ก็ขวด
ตั้งอยู่ฮะ
ข้าวก็มีมึงจะเอาอะข้าว
เจ้าอ่ะ เอาไง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยประมาณหมูปิ้งฮะเนี่ย
เออ
แต่สิตรานาธตะเกีย
ให้ลาบอกมึงก็บอก
อืม
นั่นมันก็ผม
อืม ซื้อหมูปิ้งมานี่เข้าลูกบ้านมา เอาเปิดกระตั้งเข้าแล้วกะตะกี้บ่
อืมอืม กี่โมง
นี่ก็ห้าโมงแล้วกันเด็ก
เนี่ยโมงแจกแล้ว
เอาแล้วบ่มึงมาให้มึงกะ
อืม
มันแย่
อืมไม่ถึงแล้ว
มึงมัวรับก้า
กูต้องเอาห้องตื่นมาอีกแล้ว
แต่
อืม
อยู่เมินบ่ ตั้งแต่เจ้านะ
อืม
มันถึงจะอะอยู่ห้องฉุกเฉินเนี่ยก็ต้องอย่าต้องถามห้องต้อง กลัวจะพอไปกำแพงหันพอกันกาอยู่ห้องฉุกเฉินสามชั่วโมง คนรอคนหนัง หนังก็ไม่หนังยืนเอา
ก็เลยสามเตี้ยสี่เตี้ยเนี่ย
จะตายมันหู้ คนเฝ้าเนี่ยจะตายก่อนคนเป็น มันได้หนังเพราะคนมันหนัก แต่โทรศัพท์ซื้อไว้เนี่ยซื้อมาทำเอ๊ะ ไม่โทร มันเติมมันเติมโทรศัพท์มึงว่ะ
อืม
เติมแล้วก็มีโทรมี สตังค์อยู่ก้า
คือมันมันอ่ะอืม
ก็ยังพก
ชัดแบบเลยฮะ
แบตหาตายก็แต่แบตบาทโทรศัพท์ใหม่ชัดแต่เดียวมันกับกุ้มจัดมือผมจะได้เล่นอย่าง ที่กูเข้าไปพอกาเอาหนิงมันมาพอมึงหล่อมไอ้หยามึงไปนี่มึงกะ
แต่ก็
เอาหนิง
เปิดมาถามชื่อแม่จริงอย่างก้า
ผมว่ากูถามว่าไม่เท่าไหร่อย่างมันนะลุง ไม่ยังลุงไม่เอามันได้หยามไปไหนว่าอันก็น้องจะไปโรงพยาบาลมาฟอมันก็เดียวว่ามันได้นอนเลยทำไม กูก็เลยกลับรถกูมาเอาเอาเอาอาหารให้หมาเนี่ยสามตัววิ่งมาสดๆมียังให้มันอาหารนะกะ
เข้ามานะมาเถียงเข้าใหญ่ห้อง
เข้าใกล้หยา
ก็มึง
ใกล้หยา
ถึงนั่งให้ก็
เข้าได้มันก็กินกระบอก
อืม มันยางมันหินมันอ่ะ
พอห้าโมงเว้ยจะไปก่อน เอามึงกินกินกินข้าวนี่มึงกินอ่ะ
ลงมาดู
เขาไว้เนี่ยน่ะทำก็ยาก็กินแล้วกูจะกลับไปเอายาก่อน
อืม
นี่ถุงขยะนี่เดี๋ยวกินแล้วเหี่ยกวางเหี่ย บอกเนี่ยเมียวะนี่
ก็เลย
ซองยาเนี่ยเมียวะนี่
อืม
ไม่ไปดูเนี่ย
อืม
เอาไว้นี่หมอดาน้ำเดียวกัน
ก็แบบมันเลย
ก็หน้ามันจะได้ดูดไว้บ้านบอก
อืม
เอาอย่างไปไว้ห้องอย่างมันนี่อย่างคืออย่าง นมนี่เหรอนมเดี๋ยวมันกินมันเชี่ยง
ก็หนุ่มก็มีทาง บันเต็งไม่รู้
ตังไม่ต้องฮือ
โอ้โห
ขนมก็มีไปเลยลำเด็ด
อืมก็เป็นที่ว่า หมอนั่นคือว่า
เราจะกลับไปบ้านก่อนพามันพอ